สวัสดีค่ะ ครูวิวมาเก็บยอดผัก ยอดผักกรูดปักกรูด เก็บผักกรูดนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ทุกคนเลย มาเก็บผักกรูดไปย่ำนะคะ นี่คือสวนผักกรูดนะคะ เยอะแยะมากมาย ผักกรูด อ่า ยอดสวยๆนะคะ ยอดสวยๆเก็บได้แล้วนะคะปักรูดนะคะ ครูอยู่เก็บได้ โอ้ยตะกร้าเติบ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวไปย่ำย่ำกันนะคะ ใครสนใจถักเช็ดได้นะคะ เอาไปทำอาหาร สวยๆนะคะ สวยๆยอด โตโต ยอดปักรูด งามงามปักรูดสวย สนใจตักเช็ดค่ะ ตักเช็ด งามกรับกรับ ยำปักรูดเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะยำปักรูด ว้าว ว้าวยำสามรส